ตลาดนัดโคกระบือทั้งโคกเจริญพี่น้องอำเภอสว่าง เสาร์มื้อนี้เป็นเสาร์วันเสาร์พี่น้องควายงามหลายได้มื้อนี้พี่น้องเขาเจ้าเอาเขามาไว้ถ้าขายให้พี่น้อง ได้เงินหมื่น พูดนะ แม่นี่ก็แม่บอกไง โอ้แม่ลูกตัวนี้แม่ลูกเวียดเอาเราไปเหรอ
บ่ครับ
เวียดเฝ้าอยู่ติ ป้าพี่น้อง
ซกซก
ซกกันละไปเลยยัง <laughs> กรรมการเตรียมแยกซกลูก แม่บางไงพูดนะ ลูกแม่หรือลูกกูเหรอ
สเปซ
บ่ เนาะ
ใกล้ตกสเปซแล้ว
เอาสเปรย์ออกมาติ เดี๋ยวเบิ่งแม่นะเพิ่นก่อน
บ่เขาอยู่6,000ขาย
เอาไปแยกดูเขาไปแยกเขาไปสร้างให้ซกดู
ซกซกซก
แม่ใหญ่พี่น้องเขาเจ้าเพิ่นยังต่อกันอยู่ ดูเด้อ สูง104เพิ่นฮอดอยู่ดอก เดี๋ยวให้เพิ่นต่อกันแล้วกันพี่น้องจังเบิ่งราคาน้องเพิ่นให้เพิ่นต่อรอง
เห็นแต่เฮียนนี้
โอ้แม่บอกไงเลยเลย สูงเท่าไหร่ล่ะหัวหน้า
สูงร้อยแค่140
เกือบ104ติ ลูกหยังลูกพ่อเพิ่น
3ได้อยู่บ่ ที่ 3
ลูกเพิ่นลูกหยังพ่อเพิ่น
ลูกเบิ่มครับลูกเบิ่ม
โอ้เพิ่นว่าลูกเบิ่มพี่น้องลูกเบิ่ม มันเสื่องหรอไปนี่
ยังครับยัง
ยังบ่เสื่องเนาะ สูงร้อยเกือบ104เท่าใดราคาเพิ่น
37ครับ
โอ้37,000หนึ่งพี่น้องบ่ได้แพงเนาะ ราคานี่ต่อได้หลายอยู่เด้เนาะ
ต่อได้ต่อรองเลยครับ
เพิ่นว่าต่อรองได้หลายอยู่ว่าซั่น37ราคาห้องลูกเบิ่มมีใบบ่ล่ะ
มีครับมี
ใบก็มีพี่น้องโอ้แม่งามๆเลย ราคาต่อห้อยกีบ่
ห้อยจีห้อยจี
ห้อยกีเบอร์ติดต่อเบอร์
061
061
226
226
2410
2410พี่น้องควายงามควายเลี้ยงเด้อพี่น้องพี่น้องอ๋อแม่บางไงนี่แม่ สูง ตรงนี้แข้งขามัน แต่ว่า ได้การอยู่พี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อโทรเข้ามาเลย แม่ลูกพี่น้องลูกแม่บ่
ลูกครับ
<coughs> ลูกตัวเถิกพี่น้อง แม่บักไงนึงพี่น้อง35,000ราคาต่อรองหน่อยเขาพอวันเนาะ
ยังครับ
เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
088
088 4735
164
164เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าผู้ใดสนใจพี่น้อง โทรเข้ามาเลย สอบถามต่อรองเอาพี่น้อง นี่แม่ลูก ลูกแม่บ่
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่ หลายไปเลยราคาเพิ่น
ราคาใดบอก
ได้20,000ครับ
เพิ่นว่า20,000พี่น้อง ราคา20,000ตัวแม่แม่นางอ่ะเด้แม่นบ่บ่แม่นเนาะ
แม่นครับ
20,000ของห้อยโลดเด้อพี่น้องเด้อ
ห้อยโลด
เบอร์ติดต่อเบอร์
086
086
026
026
8130ครับ
8130เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้งัวเลี้ยงพี่น้องเออควายเลี้ยงแม่โทรเข้ามาเลยนี่พี่น้อง เป็นแม่ลูก นี่เป็นแม่ลูกพี่น้อง โอ้ดึงว่าทั้งงามด้วยเลยงอนอยู่เหรอเป็นแม่นาง ราคา18,000พี่น้อง ออกมาจากพี่มาสิมันจะบอกขิงหมูเออนี่แหละ ถึงไม่ลามาเป็นแม่สาว โอ้แม่สาวหน่อยพี่น้องพูดนะ
17,500 17,500ยาเฝ้าสีดยาเฝ้าสีด
และ บอกว่าให้ย่ายเขาเสียดเนี่ยเขาจะได้18เนาะ
ครับมันอยู่หา
18,000พี่น้องโอ้กหางามงามอันหางดกๆนะ ราคานี่ต่อได้เนาะ
มอง
มอง
ลงซีซูเอาเสียวแล้วครับ
โอ้มองเอาเลยบ่ 17นี่
มองเสียวมองคนต่อสักก็ออกนะครับ
17บ่
ถึงมันให้17,500เลย 18
โอ้เขาจะได้18โอ้เวียดให้แล้ว17,500ขายบ่ได้สิขายได้18เพิ่นว่ามองเอาเด้อพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
086
086
281
281
1739ครับ
1739พี่น้องนี่ละ
ข้าวโทษนะครับ
ผู้ใดเฝ้าโทรมาเด้อเพิ่นว่าผู้ใดอยากได้ก็โทรเข้ามา
ผมจำกล้วยเข้าไปที่4 ตัวเลยนี่เอาเงินไป
เนาะ โทรเข้ามาสอบถามเอา ลูกเถิกหรือลูกแม่ลูกเถิกเนาะเท่าใดราคาเพิ่นว่า37,000ว่าซั่นพี่น้อง แม่บักใหญ่หนึ่ง ราคา37,000เป็นแม่ลูกพี่น้องสูงก็135เกือบ104พุ่นละ ต้องอ้างดี37,000บ่ติ ราคานี่ต่อรองได้เด้เนาะ ของห้อยหยังเลยฮะ ห้อยแดงพี่น้องเบอร์ติดต่อเฮาเบอร์ 098 860 9192ห้อยแดงเนาะทางใดบ้านเฮา ผู้รู้บ้านเสี่ยงพี่น้องราคาต่อรองเอา นี่พี่น้อง ว่าค่อยเถอะ เวียดเพิ่นยังต่อรองอยู่ ซื้อตัวเดียวนี่บ่ โอ้มาแต่เวียด มาซื้อได้ตัวเดียวซั่นแพงจะบ่กล้วยมื้อนี่แพงบ่ หรือบ่แพง เพิ่นนี่
65
ของไผล่ะ
65,000ค่ะ
65,000เนาะ
ลูกเบิ่มพันล้าน
ลูกบักเบิ่ม มันเสื่องได้เนาะ
แม่น
เสื่องเป็นได้
เซิ่งรับจ้าง
เสื่องรับจ้างเนาะ โอ้เพิ่นว่าเสื่องรับจ้างได้พี่น้อง มันได้จักปีแล้วนี่
3 ปีกว่าค่ะ
5 ปีกว่าแล้ว
3 ปีกว่า
โอ้3 ปีกว่าเพิ่นว่าเสื่องรับจ้างได้พอปี65ราคาเนาะ
ก็ซื้อแต่ว่า
พอซื้ออยู่ ราคานี่ยัง
เอกสารครบเบิดค่ะ
อ๋อเอกสารครบลูกเบิ่มเนาะใบหลอดความสูงมันสูงเท่าไหร่
ใบหลอด สูง153ประกัน 153
ร้อย ประกัน153
ค่ะ
ราคาอยู่ที่ 65,000ต่อรองได้ของน้องเฟ้ยคนสวยเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ใช่ 085ค่ะ
085
432
432
09
0949เนาะ เอามายืนใส่หน้าก้อยงามๆดูละจักดอกดู นี่พี่น้อง น้องเฟิร์นยกขึ้นเด้อพี่น้องเด้อยิ้มสวยๆยิ้มสวยๆนี่พี่น้องผู้ใดสนใจดักโทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อพ่อกับลูกเคยเนาะ ได้บ้าจักตัวละมื้อนี่
สี่
สี่เป็นควายเนื้อเบิดบ่
ครับค่อยเนื้อไว้
โอ้ควายเนื้อพี่น้อง เป็นควายเนื้อควายเถิก ไล่ละเท่าไหร่ล่ะนี่
ไล่ละ 17,000
ไล่ละ17,000ราคาเดียวกันบ่ นี่พี่น้องเพิ่นว่า ไล่ละ 77,000ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อของพอละเลยเนาะของพอละผู้ใดสนใจจะได้ควายเนื้อก็โทรมาเบอร์ติดต่อเบอร์
098
098
531
531
795
795เนาะนี่พี่น้อง
7195
7195เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรเข้ามา ควายเผือก ป้าเชียงขามัน พอพันพี่น้อง พูดอะ ใช่ละเจ้าของเพิ่นเฮาบ่เจ้าของ โอ้เท่าใดราคาเพิ่น 85,000มันได้จักปีแล้วฮะ
2 ปี 5 เดือน
2 ปี 5 เดือนแต่ว่าหาบ่ฮู้จักพอบ่ เพิ่นบ่จักพอแต่ว่ามันหันงามพี่น้อง มันเชิงไปเป็นไปนี่ ยังน้อยอยู่เนาะ ความสูงเท่าไหร่ฮะ
มา150
150พี่น้อง เป็นควายดอน โอ้พี่น้อง ราคา85เพิ่นว่า ราคาต่อรองเลยเนาะ ราคา85ต่อรองเลยเนาะเขาห้อยหยังเหรอฮะ ห้อยหยังเหรอซื้อ
เจ้าของเรา
ฮะ
เจ้าของเราย่างนี่
เจ้าของนี้ล่ะ
เราเสื้อสีเขียวแล้วนะเราย่างนี่เจ้าเราย่างเจ้า
โอ้เราย่านถ่ายคลิปเราย่านออกกล้อง เราย่านออกกล้องพี่น้องเจ้าของเพิ่นว่าห้องไว้85เบอร์เพิ่นหูจักเบอร์เพิ่นบ่ บ่หูจักเบอร์เพิ่น เพิ่นย่านกล้อง โอ้ยเพิ่นย่านกล้องเพิ่นเลยอันนี้เรียนมานำก้นมันนี่ แต่ลูกเถิกเนาะ ลูกเถิกลูกยังบ่ถึงเดือน แม่เพิ่นนี่สูงเท่าไหร่ แม่140พี่น้อง ลูกบ่ทันได้ถึงเดือนเป็นลูกไส้ ราคาเปิดไว้
60,000ครับ
60,000เนาะ ราคาเปิด60,000พี่น้องราคายังสิต่อรองได้นี่ลูกเพิ่นยังบ่ถึงเดือนเพิ่นว่า ความสูง104เพิ่นว่า เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
061
061
0800
0800
366
366พี่น้องผู้ใดสนใจ ทางบึงของหลวงเนาะ
ครับผม
เด้อพี่น้องเด้อ ครับผมผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาเลยพี่น้อง เป็นควายเลี้ยงเด้พี่น้องพี่น้องทั้งอัน โคกเจริญอำเภอสว่างมื้อนี้ ควายหลายอยู่พี่น้องในห้อยก็หลาย ทั้งคนไทยเวียดนามเขามาหาซื้อพี่น้องแม่เบิดฟังนี่ เขาเจ้ามารับซื้อไว้รถก็รอรับขึ้นรถอยู่ ราคางัวราคาควายซองนี่พอดีซื้อพี่น้องพอดีซื้อ บ่ถูกบ่แพงพอดีซื้อ ผู้ขายก็พอดี
นี่เด้ผู้เพิ่นนั่นเป็นพยานให้นี่นะ เจ้าให้ผมเท่าไหร่ ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผม
นี่ผู้ใหญ่ผมมาน่ะ
เพิ่นกำลังต่อเอาไปเลี้ยงเนาะ
น้องห้อย
ได้เงินหมื่นบ่ล่ะ
ได้อยู่
ได้อยู่เนาะพอดีเนาะ
ได้ก็เลยมาซื้องวดนี่ล่ะ
ซื้อควายไปเลี้ยงมันจังต่อยอดได้เนาะ
แม่น
ได้เงินหมื่นเลยมาซื้อควาย
เนาะซื้อควายไว้เลี้ยงมันออกลูกออกเต้านี่
สูสีกันครับเขาให้เพิ่นไปเลี้ยงซะนะเฮ้ย
บ่
ไปเฮาไป
เพิ่นเห็นผมซื้ออยู่แต่ว่าผมหัน บ่มีหยัง
เนาะ 16 ว่าติเพิ่นให้ เป็นจั่งใด 16,500
ครับ ค่ากัน 500
โอ้ ค่ากันอยู่ 500 เอาแต่ตัวน้อยเนี่ยติ ตัวใหญ่มันบ่ถึง เอาตัวน้อยก็ได้ตัวเนาะ ตัวน้อยจักบาทล่ะนี่ เจ้าเดียวนี่บ่เอา โอ้ เพิ่นสิเอา เพิ่นได้เงินหมื่น เพิ่นได้เงินหมื่นมา เพิ่นสิเอาตัวนี้ใส่เป็นเอื้อยมัน แล้วเอาไปเลี้ยง แล้วเอาไปเลี้ยง แล้วเอาไปเลี้ยง
เอาไปเลี้ยง
เนาะ เราขอ
300 ขอ 300 พอ
ขอ 300 ขอ 200 เพิ่นให้ เอาขาย เอาจูงไปส่งเพิ่นเด้อบัดนี้เด้อ เพิ่นซื้อทั้งสองตัวพี่น้อง ได้เงินหมื่น ได้เงินหมื่น เพิ่นได้เงินหมื่นมาซื้อควายไปเลย เขาเจ้าเว้าว่า 25,000 ว่าซั่น เขาลูกพอดีอยู่พี่น้อง หางขาวบ่ บ่ขาว
บ่ขาวครับ เจ้าหนึ่งครับ
ของไผล่ะ
เจ้าหนึ่งครับ
ของเจ้าบ่
ของผมนี่แหละครับ
โอ้ เพิ่นว่า 21 ลูกหยังล่ะ
ลูกช้างอุดรครับ
ลูกช้างมีใบเรียบร้อยเนาะ เพิ่นว่าลูกช้างอุดร โอ้ ซาวลงแต่ว่ามันหันเบิ่งยาก มันคารถพี่น้อง เอาคันถ่ายไปอีกล่ะ เอาไป เพิ่นว่า 21 บุญเนี่ย เพิ่นถ่ายมันแหม โอ้ งามๆ ลูกช้าง เพิ่นว่ามีใบมีหลอดเรียบร้อย
โอ้ย บ่แม่นลูกควายติ
ลูกช้าง ลูกช้าง
โอ้ย บ่แม่นเด้อ
ลูกช้าง เพิ่นว่าลูกช้าง
ลูกควายครับ
ลูกช้าง เพิ่นว่า 21 เบอร์เท่าใดล่ะ เบอร์เฮาเบอร์หยังล่ะ 086 026
8130 ครับผม
8130 เพิ่นฮ้องไว้ 21 ลูกช้าง ช้างอุดรเด้อ บ่แม่นช้างสุรินทร์เด้อ เพิ่นว่า มีใบเรียบร้อยพี่น้อง นี่ แต่ว่าผู้ใดสนใจแล้วก็โทรเข้ามาเลย
นี่หยังล่ะ
ตัวน้อยอยู่มันให้งามพี่น้อง
เดี๋ยวติดหยัง เนาะ เดี๋ยวน้อยก็สิหลุด
มันยังน้อยๆ อยู่ เพิ่นฮ้องไว้ซื่อๆ ดอกพี่น้อง แล้วเพิ่นขายเพิ่นบ่ฮอดดอก บางเทื่อหลุดเศร้าตั้งหลายเพิ่นก็ขายพี่น้องนี่ เพิ่นฮ้องเนาะ งามอยู่ เป็นตาเลี้ยงอยู่ 14 ยันบ่ได้อยู่เนาะ โอ้ 22 22 22,500 เนาะ ลูกแรก
ลูกแรก
ลูกแม่หรือลูกผู้ล่ะ
ลูกผู้ ลูกเถิกแม่เอาผิด
โอ้ ลูกเถิก บ่แม่นลูกผู้เนาะ
เอาดีนะ ตัวงามควายเจ้าน่ะ
พี่น้อง เอาตัวงามมางามมาเพิ่น เอานี้ดูของเจ้า เบิ่งลูกมันก่อนพี่น้อง โอ้ นี่ลูกเพิ่น
เออ ลูกเขาออกได้อาทิตย์หนึ่ง
ลูกได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว ราคา 25,500
22,500
โอ้ 22
เออ บ่ได้
โอ้ ไปยินมาแต่ไส 25
บ่เอา 25 ดอก
22,500 พี่น้อง บ่ได้ฮอด
สั่งเพิ่มอีก 35,000 ให้เจ้าเนาะ แม่มัน
แม่กับลูก ราคานี่ต่อได้เนาะ
ต่อได้ ต่อได้
อันว่าจักโคมแล้ว
สองโคม
โอ้ มาสองโคมพี่น้อง อันนี้ 22,500
500
อันนี้ก็ลูกแรกคือกัน
ลูกแรกคือกัน
นี่ก็ลูกแรกพี่น้อง ลูกแรกเพิ่นว่า
อันนั้นคือรถตัวนี้
ลูกแม่บ่ตัวนี้
ลูกผู้
ลูกเถิกคือกัน บ่แม่นลูกเถิก ลูกแรกคือกัน ราคาเท่าไหร่ตัวนี้ ราคา 21,000 นี่พี่น้อง แม่ลูก ลูกขาวจุนพูนอยู่ ราคา 21,000 ราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ ของแม่ออกเนาะ เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
084 จ้ะ
084
393
393
5164 จ้ะ
5164 พี่น้อง ตัวนั้น 21 ตัวนี้ 22 ตัวนี้ลูกตัวเถิก ลูกตัวผู้ ลูกตัวเถิก ก็พอเลี้ยงอยู่พี่น้อง พอต่ออยู่เนาะ เบอร์เฮาเบอร์ใดบาดนี้
084
084
393
393
5164 ครับ
5164 เบอร์เดียวกันบ่
เบอร์เดียวกันครับ
บ่ นึกว่ามันคนละเบอร์ <laughs> พี่น้องสองโคม ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ
สนใจของสดพร้อมเนาะ
ของสดๆ เพิ่นว่าโทรมาเลยพี่น้อง
แกะกล่องเลยเนี่ยควายน่ะ
ควายแกะกล่องออก
ออกมาจากเซเว่น
เพิ่งออกจากกล่องเพิ่นว่า ต่อเอาพี่น้อง ต่อเอา
แม่ได้ก่อน
แม่ได้ก่อน ทางเจ้าของนั่นมื้อ
วันจันทร์
วันจันทร์เพิ่นสิออก ออกอีกก็ซื้องัวอีก
เออ ก็ว่าวันจันทร์สิมาเบิ่งอีก
ในเฮือนนั่นลูกเต้าได้บ่บัด
บ่ ลูกบ่ได้
โอ้ ได้แต่พ่อกับแม่
มีลูกผู้เดียว ผู้เขาไป ผู้อยู่โคราช
เนาะ ไปดอก ซื้องัวไว้
อะไร